อุ๊ย ปวดฉี่น่ะ อาเฟียไปห้องน้ำกันนะ ไปไปไป
โอ๊ย หิวอ่ะ ฟาติน ฟาติน มีขนมไหม
มีสิ นี่ไง
ขนมนีเล็ง ไม่ได้กินนาน ขอกินหน่อยนะ อืม อร่อยมากเลย
กินอะไรอยู่อ่ะ อยากกินด้วย
กินขนมนีเล็งไง
แต่ว่ามันหมดแล้วอ่ะ
โห ไม่เก็บให้เรากินบ้างหรอ อยากกินอ่ะ
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปทำใหม่ก็ได้ ใครฟ้าไปด้วยกันไหม ไปด้วยกันไหม
วันกัน
พรุ่งนี้เจอกันนะ
โอเคบาย
โอเค บ๊ายบาย
วัตถุดิบที่พวกเราจะหาในวันนี้นั่นคือ ใบนีเล็งหรือใบเหลียงป่า ซึ่งใบเหลียงป่านี้จะพบได้ในบริเวณพื้นที่อุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ ซึ่งโรงเรียนสามัคคีวิทยาที่ตั้งอยู่ในตำบลตะมะยูง อำเภอศรีสาคร นับได้ว่าเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีแม่น้ำล้อมรอบ มีหมอกในยามเช้าทำให้มีใบนีเล็งหรือใบเหลียงป่า เพื่อนำมาทำขนมนีเล็งนั่นเอง
นี่จะไปไหนอีกหรอ เดินเหนื่อยแล้วนะ ใบตองก็ได้แล้ว
นี่ขาดอีกอย่างหนึ่งคือใบเหลียงป่า นี่อยู่นู่นไง นี่ไงใบเหลียง
งั้นเก็บเลยดีกว่า
โอเค เอาที่สวยๆ ไม่เป็นไรหมดแล้ว
ได้แล้วใบเหลียงไปทำขนมกันไป
ไป โห มีหลายอย่างจัง มีอะไรบ้างเนี่ย
อ๋อ มี น้ำตาล มีข้าวสารบด มีมะพร้าวขูด
แป้งข้าวเจ้า เกลือ ที่เด็ดคือใบเหลียง
ขั้นตอนการทำก็ง่ายๆเลยค่ะ นำวัตถุดิบทั้งหมดที่เราเตรียมมาใส่ทั้งหมดเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วคนผสมให้เข้ากัน ขั้นตอนต่อไปก็นำมาห่อด้วยใบตอง ห่อเสร็จแล้วก็นำไปนึ่งต่อเลยค่ะ ไปนึ่งกัน
ทาดา
จากใบนีเล็งสู่ขนมนีเล็ง ไปเอาขนมไปแจกเพื่อนๆกัน
ไปไป